นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณกัมมนังนิติตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารังเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สิเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สิเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สิเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะ เย
สาธุพระมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัตอัญจารีอันทิวารังอายาจาตาสันเตตะสันตาปราชคติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปีมังปัจฉัง
นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆัง นะมัสสามิอาเจวะกิจมาตปัง โกจัญญามรณังสุเว ไนโนสังกรันเตนะ มหาเจเนนะมัจจุนาธัมโมสักขจัง โสตโปนติ อันชีวิต ของเราก็เท่านี้ จะเก่งดีอวดประจันกันถึงไหนจะอิจฉากล่าวโทษโกรธทำไม เมื่อจุดหมายสุดท้ายเนี่ยไม่ต่างกัน สาธุชนเราท่านนั้นนับถือพุทธ ใจผ่องผุดรู้ปล่อยวางรู้สร้างสรรค์ใช้เมตตาความโกรธ ไม่โทษกันจึงมีวันพบแน่ สุขแท้จริงก็นอบน้อม แด่องค์สมเด็จ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็นอบน้อมแด่พระธรรม คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาค ตลอดถึงก็นอบน้อม แด่พระสงฆ์ผู้มั่นคง ประพฤติตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคก็นอบน้อม แด่บูรพาจารย์ ของวัดบ่อเกตอันมีพระครู วิจิตรศาสนคุณ ถูกไหม ขอโอกาส ต่อเพื่อนภิกษุ สหธรรมิกทุกรูปอันมีพระอาจารย์เฉลิมเนี่ย เป็นต้นเป็นประธาน เจริญพรญาติโยม พุทธบริษัท ผู้ใคร่ในการสดับรับฟังค่ำคืนนี้เนี่ย เราท่านได้จัด ให้มีการบำเพ็ญกุศลศพ เนื่องในการจากไป ของคุณโยมแม่สวง จำปาน้อย อายุของท่านเนี่ย เยอะ จะได้แล้วโยม 63 ปีเนี่ย หลังจากที่ท่านได้ทิ้งสรีระร่างกาย นะ จากบรรดาลูกๆบรรดาญาติมิตรพี่น้องไปเนี่ย โดยที่ไม่เหลียวแลมาหันสรีระของท่านว่าเป็นเช่นไร เราในหน้าที่เนี่ย ของลูกๆหลานๆตลอดถึงบรรดาญาติมิตรพี่น้องได้ร่วมกันจัด ให้มีการบำเพ็ญกุศลศพบำเพ็ญบุญสร้างกุศล เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยส่งไปให้แด่ดวงจิตของคุณโยมแม่สวง ถามโยมเราฉัน เนี่ย ถามว่าถึงไหมอ่ะ โยมว่าถึงไหม เอาเงียบกันหมด ยักโกก็ได้อยู่ นะ ฉันว่าถึงท่านทั้งหลาย ที่บอกว่าถึงเนี่ยก็เพราะว่าท่านทั้งหลาย ได้ตั้งจิต อุทิศเป็นกัลยาณผลนะ ท่านทำด้วยความตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นการถวายสังฆทานก็ดีเนี่ย นิมนต์พระมาสวดพระอภิธรรมก็ดี และที่สำคัญนิมนต์ฉันมาเทศน์ เนี่ย โยมอาจจะสงสัยว่าพระรูปนี้นี่มาจากไหนฉันมาจากวัดรางแก้ว ทุ่งลานคลองหอยโขงเมื่อกี้ก็นั่งคุยกับนายบ้านทุ่งโจร ถามว่ารู้จักท่านว่ารู้จักฉันไหมแกบอกว่ารู้จักเคยเห็นไปเทศที่วัดปากพระหลายครั้งแล้ว ฉันมาที่นี่ก็เป็นครั้งที่สองโดยการนิมนต์จากน้องหลวงนนท์ โทรไปบอกฉันเมื่อเช้าว่าพี่หลวงว่างไหมวันนี้เนี่ย มาเทศที เขาโทรไปมนต์ฉันตอบว่าเปลือ ต้องบอกว่าว่าง นะเราก็มน แต่ไม่มากเอาเพราะว่าเขาไม่มนอยู่แล้วเรา นะ ก็ทีนี้เนี่ยเมื่อมาแล้วเนี่ยท่านทั้งหลายปกติเนี่ยค่ำคืนนี้ที่วัดก็มีสงฆ์เหมือนกัน แต่เจ้าอาวาสไม่รู้แกคิดยังไง เจ้าภาพก็มนจัน เจ้าอาวาสว่ามันนานเกิน เดี๋ยวค่อยมนพระอื่นมาเทศฉันว่าแล้วแต่เจ้าอาวาสนะ ข้องใจน้องหลวงนนท์ นะ แล้วแต่เจ้าอาวาสเลย ถามว่าสำคัญไหมสำคัญท่านทั้งหลายแต่ว่าเราต้องแยกแยะ ก็คุยกันแล้วกับเจ้าภาพว่าฉันกลับไปเทศสัก2 ทุ่มนี่ยังครึ่งชั่วโมงเลยเนาะ นี่ เดี๋ยวค่อยกลับไป แต่ถ้าแกมนเคยฉันก็ไม่ข้องเกี่ยว แล้วแต่ท่าน นะ ฉันถือว่าฉันได้ทำหน้าที่อยู่ทุกวันท่านทั้งหลายถ้าท่านติดตามในเฟซบุ๊กเนี่ย นี่น้องหลงนนท์นี่เป็นเพื่อนฉันอยู่ในเฟซบุ๊ก ที่วัดปรางแก้วเนี่ยจะมีการสวดมนต์ทุกวันในช่วงบุญเข้าพรรษาอยู่ และก็มีการแสดงพระธรรมเทศนาทุกค่ำคืนค่ำคืนนี้เนี่ยเปลี่ยนสถานที่มาเทศที่วัดบ่อเกตุ โยมอาจจะคุ้นหน้าเนี่ยว่าฉันเนี่ยเคยอยู่ที่นี่ไหมฉันบอกว่าฉันเคย อยู่แต่วัดยางทอง โยมพออาจารย์หนังอยู่เตียวลัง เนาะ ฉันเป็นลูกศิษย์นะ ของท่านพระครูบัณฑิตธรรมาลังการท่านเป็นอุปัชฌาย์ฉันเนี่ยอุปสมบทให้ที่วัดสืบสุขโกศักดิ์โยม ซึ่งหลังจากเนี่ยเรียน ท่านพระครูสุตตะวรคุณเจ้าอาวาสวัดปรางแก้วท่านเสียชีวิตมรณภาพลง ก็มีบรรดาญาติโยมเนี่ยพี่ๆน้องๆของเขา ของพ่อท่าน ไปรับ พ่อท่านก็ชวนฉันไปอยู่ที่นั่นก็ปฏิบัติศาสนกิจอยู่เรื่อยมาจนถึงณบัดนาวนี่แหละจนถึงปัจจุบันเนี่ยท่านทั้งหลาย ซึ่งอย่างว่าท่านทั้งหลายทุกคนเนี่ยต่างมีหน้าที่ ค่ำคืนนี้เช่นเดียวกันโยมเนี่ยพระเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ของเขา เราเนี่ยมีหน้าที่ สร้างกุศลสร้างบุญ เพราะว่าเราเชื่อว่ากุศลกับบุญนั้นเป็นความดี ที่บอกว่าเป็นความดีก็เพราะว่าฉันเห็นแล้วเมื่อกี้ในกระเป๋าเจ้าภาพเนี่ยเต็มเจ็ดเจ็ด นี่ ถ้าแม่สวงไม่ดีก็ไม่มาทำบุญเชื่อฉันจ้ะ นี่ แต่ในกระเป๋าเนี่ยมันเยอะแสดงว่าเนี่ยแม่สวงเนี่ยกับลูกๆหลานๆของท่านเนี่ยเคยไปงานเพื่อนเขา ไปช่วยเหลือเพื่อนเขา นี่ จึงมีวันนี้ที่ญาติมิตรทั้งที่ใกล้ที่ไกลเนี่ย ได้เดินทางเนี่ยมาร่วมไว้อาลัยกับครอบครัวนี้ครอบครัวจำปาน้อยเนี่ย ซึ่งแสดงให้เห็นกำลังให้เห็นพลัง นี่ การแสดงน้ำจิตน้ำใจ ของคนไทยของคนบ้านเราเนี่ย มัน สุดยอดอยู่ ที่บอกว่าสุดยอดแม้แต่ที่วัดปรางแก้วของฉันฉันเคยเห็นนะมีขนมหวานเป็นหม้อ มีแป้งไอ้ลูกแป้งเป็นหม้อเอาไว้กัน เอามาให้ในงาน เพื่อที่จะเป็นกำลังเนี่ย ให้กับพระคุณเจ้าพระมหาเณรเนี่ยได้กิน ได้ฉันกัน เพราะว่าเราถือว่าการที่ทำบุญให้กับผู้ตายเนี่ยจะส่งผลให้ผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยไปสู่สัมปรายภพคือภพที่เราพึงปรารถนากัน ซึ่งการทำดีเหล่านั้นเนี่ยท่านทั้งหลาย ส่งผลให้กับเรานี่แหละต่อไปเนี่ยแสดงว่าเหมือนกับเขาเปียเจ นี่ตอนนี้คุณแม่ช่วงนี้ตันเปียแล้วเจยังพูดเรา ไม่รู้อีเปียกันต่อไปแม่เตปลาก็ต้องเปียนะเจ อย่าคิดว่าปลาไม่เปียมรณภาพ เหมือน กับโยม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อตัวเอง ฉันมานานแล้วเมื่อกี้ได้ยินพิธีกรกล่าวว่าเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขเวลาเราไหว้ตานโยมเลยแต่ไหม คือทำเพื่อตัวเองทั้งหมดนี่โยม และก็เพื่อครอบครัวคนในรอบข้างตั้งแต่ว่าเราเนี่ย พินิจพิจารณาแล้วว่าสิ่งนี้นี่มันเป็นสิ่งดี นะ เพราะว่าความดีเนี่ยท่านทั้งหลาย เราต้องรีบทำนะท่าน ถ้าเราไม่รีบทำแสดงว่าเรานี่กำลังเสียโอกาส แต่บอกว่าเสียโอกาสเพราะว่าอนาคตนี่เราไม่สามารถจะรู้ได้เลย บอกไม่ได้ ทายไม่ถูกมองไม่เห็นนั่นก็คืออนาคต ซึ่งอนาคตเนี่ยเราไม่สามารถจะรู้ว่าเรานี่อีแก่กันไหม อีเจ็บกันตอนไหน ถามว่าเกิดแล้วไม่เกิดแล้วช่างก็เกิดแล้วนี่มานั่งเลย เจ็บตอนไหนแก่ตอนไหนตายตอนไหนเนี่ยสำคัญอยู่ นะ ไอ้ถามว่าคุณแม่เนี่ยนี่คุณแม่ช่วงนี้แก่แล้วไหม โยมว่าแก่แล้วไหมเอาคิดร้าม แก่แล้ว ถ้าไม่แก่ที่ก็ไม่ให้เบี้ยอยู่ นะ เดือนเท่าไหร่ ฉันตกตามแล้วเพราะฉันไม่แก่ที่ ไม่ได้ที่จ้ะ นี่คุณแม่ช่วงนี้แก่มาได้3 ปีแล้วนะ63เนี่ย เราตานบางคนกระจายติดมาจังเสียแล้วเรื่องเบี้ยสูงวัยเนี่ย แต่เราตานเนี่ย ใช้ชีวิตคงจะพินิจพิจารณาแล้วว่าอ๋อ อีกใบใจได้เบี้ยเสี่ยงภัยได้เบี้ยสูงอายุมา แต่ท่านก็ต้องยอมรับนะท่านทั้งหลายว่าเนี่ยวันเวลาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งทำให้เราเนี่ย ใช้ชีวิต บางที่อยู่ในความประมาท เพราะเราไม่สามารถจะรู้ได้เนี่ยว่าวันข้างหน้าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมั่ง ถ้าพ่อแม่แกรู้ไหมแกเสียชีวิต ไม่รู้ เราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าเสียชีวิตลงวันไหนนี่ฉันตกใจไหมช่องซบ นึกว่าเขามนเตะตั้งช่องซบใบใจเหลวจริงจัดไม่ชวดเตวัดมาเหลวมาเตะเตนี้ไม่ปลือ ตกลงเล่เลยไม่ปลืออ๋อซบนี่ก็ไม่ปลือแล้ว นะอีกรอบนึงนะว่าเขามีปลาจอกไว้แล้ว ซึ่งคำคืนนี้เนี่ยท่านทั้งหลายเนี่ยเราไม่สามารถจะรู้ได้เลยเนี่ย ว่าชีวิตของเราเนี่ย จะไปสิ้นสุดลงตรงไหนบางคนท่านสังเกตเลยตา สิ้นแต่บ้านก็ยัง สิ้นแต่โรงพยาบาลก็ยัง สิ้นแต่กลางถนนก็ยัง นี่ เพื่อนเป้าหนังยางก็ยัง พอเราไม่รู้เลยท่านทั้งหลายแต่เรารู้ว่าถ้าเราทำดีย่อมที่จะได้ดีพระพุทธองค์ตรัสเอาไว้แล้ว ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วกัญญาณกาลีกัญญาณัง ปาปกาลีจะปาปกังเนี่ยเป็นสัจธรรมท่านทั้งหลาย เราก็เชื่อเหมือนกันว่าการมาค่ำคืนนี้เนี่ยถือว่าเป็นกรรมดี สิ่งที่ดีเนี่ย ซึ่งความดีท่านทั้งหลายต้องรีบทำนะ ต้องรีบทำ เพราะว่าเนี่ย เราไม่รู้เลยกาลเวลามันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตาย นี่ เดี๋ยวลำบากเดี๋ยวสบายเดี๋ยวก็ไล่เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวต้องไปสู่โลกหน้าเดี๋ยวต้องลาจากโลกนี้รีบเร่งทำแต่ความดีอย่ารอรีว่าเดี๋ยวทำ รอเดี๋ยวไม่ได้ท่านทั้งหลาย นี่กิจอีทำอะไรอีสร้างอะไรเนี่ยต้องทำเลย วัดปรางแก้วก็ตอนที่วันที่18 19พฤศจิกา แต่นี้ไม่รู้ตอนใดน้องไม่บอกที่ปีโลกอีประจาสัมปันให้ก็ไม่อ่านเล็กไว้ปิด นะ18 19พฤศจิกาต่างๆหลาย นะ เพราะว่าเนี่ยการกระทำ ช่วงเก้าพรรษาเนี่ยถือว่าเป็นบุญกฐิน บุญกฐินเราทำปีละครั้งจ้ะ สร้างโน่นสร้างนี้ป่าช้าเราแหละนะ เราต้องรีบทำท่านทั้งหลาย ดังพุทธศาสนาสุภาษิตที่ฉันยกเป็นบทอุเทศนะเบื้องต้นที่ว่าอาเจวกิจมาตปัง โกยัญญามรณังสุเวนายโนสังการันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา ซึ่งแปลเนี่ยเป็นใจความภาษาไทยที่ว่าให้รีบทำความดีเสียแต่บัดนี้ ใครเล่าจะรู้ว่าความตายจะมาถึงในวันพรุ่ง เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถต่อสู้กับพญามัจจุราชได้เพราะฉะนั้นชีวิตท่านทั้งหลาย จะมีขาเนี่ยก็ต่อเมื่อมีดี มีดีมีคุณ ยกตัวอย่างในบ้านและกันนะ ผู้นำชุมชนเนี่ย ก็เป็นจิตอาสานะท่านทั้งหลายอาสาทำงานเพื่อเรา นายบ้านก็อะไรก็สนับสนุนช่วยเหลือจุนเจือก็บางตามสติตามกำลังของเราท่านทั้งหลาย เพราะว่าชีวิตเนี่ยจะมีค่าได้ก็ต่อเมื่อมีดีมีคุณทั้งคุณประโยชน์และก็คุณความดีอันความดีมีค่ายิ่งกว่าทรัพย์นะตา ช่วยให้ผู้บำเพ็ญเนี่ยไม่ตกอับตั้งกณะที่มีชีวิตและการล่วงลับไปแล้ว แต่บอกปันนี้ก็เพราะว่าลองพิจารณาดูถ้าว่าคุณแม่เนี่ย ช่วงนี้แกทำได้เลยไม่เอาบุญ เอาเงียบกันแล้วทำไม่ได้แล้วโยม นะ เรา ท่านลูกหลานนี่แหละ นะ เป็นผู้กระทำไปให้ ฉะนั้นชีวิตต้องอย่าประมาท เราทำเสียตอนเป็นนี่แหละ อย่าให้รอให้เขาทำไปให้ นะ ถามว่าแม่แกรู้ไหมนี่ลูกจะมาทำให้ รู้ไหมลูก ไม่รู้ ฉะนั้นต้องทำตอนเป็นๆ นี่ ตอนยังมีชีวิตตามเวลาตามโอกาส ที่พึงจะกระทำได้ นี่ เพราะว่าเราไม่สามารถจะรู้ได้เลย ท่านทั้งหลายเนี่ย ตั้งขณะที่มีชีวิตและล่วงลับไปแล้ว สมกับเนี่ย พุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่า เทศน์มากี่นาทีแล้ว สมดังพุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่า รูปัง จีรติ มัจจานัง นามะโคตัง นะ จีรติ ซึ่งแปลเป็นภาษากวีที่ว่า เกิดมาเพียรก่อสร้างความดี แก่เฒ่ากุศลมีสอบบ้าง เจ็บป่วยพยาธิมัวทั่วกันนา ตายแต่กายชื่อยังชั่วฟ้าดินสลาย อันวัวตายควายเล่าเหลือเขาหนัง ช้างตายยังเหลืองาเป็นศักดิ์ศรี คนเราตายเหลือไว้แต่ชั่วดี บรรดามีประดับไว้ในโลกา เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย นะ ข้องใจที่วัดเหล่าช้างอยู่ของคนค่อยเทศน์ ตกเก็บล็อก นะ ใช้เวลามาพอสมควร นะ ท่านทั้งหลายเนี่ย ค่ำคืนนี้ได้มาระลึกนึกถึงความตายกัน สิ่งละเล็กพันละน้อยที่ฉันหยิบยกมาให้เนี่ย ถือว่าเป็นคุณเป็นประโยชน์ เพราะเราท่านทุกคนเนี่ยไม่สามารถจะหนีจากความตายนี้ไปได้ ไม่สามารถที่จะหนีการพลัดพรากนี้ไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการตายหรือการพลัดพรากจากของที่รักของที่ชอบใจ เพราะของเหล่านี้ท่านทั้งหลายจงทำใจเถิด ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เราท่านจะข้ามพ้นสิ่งเหล่านี้ไปไม่ได้หรอก ท่านลองนึกดูท่านทั้งหลาย ว่าเราจะแก่กันอย่างไร เจ็บอย่างไร ตายอย่างไร พลัดพรากจากกันแบบไหน จึงจะไม่เป็นทุกข์ ก็ด้วยที่การทุกคนทุกท่านตั้งอยู่ในความไม่ประมาท หันหน้ามาเตรียมใจก่อนตายโดยการเข้าใจชีวิตรักษาศีลหมั่นทำบุญสร้างกุศลให้เกิดขึ้นกับตัวกับตน ดังที่อาตมาภาพ ชี้แจงแสดงมาอิมินากตะบุญเยนะ ด้วยอำนาจแห่งความรัก ด้วยอำนาจแห่งความเคารพนับถือด้วยอำนาจแห่งความระลึกนึกถึง ด้วยอำนาจแห่งความห่วงใย และที่สำคัญเนี่ยด้วยอำนาจแห่งความกตัญญูกตเวทีของลูกๆหลานๆพี่น้องทุกคน ขออำนาจ บุญกุศลทักษิณาเหล่านั้น ที่ทางคณะท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยญาติมิตรพี่น้องที่ได้ตั้งกัลยาณจิตอุทิศไปให้คุณแม่สวงจำปาน้อย ก็ดวงจิตวิญญาณของฐานจงสถิตตั้งมั่นในคุณงามความดีให้ถึงซึ่งความเจริญในมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติและพระนิพพานสมบัติหากดวงจิตวิญญาณของฐานเนี่ย เสวยสุขอยู่แล้ว ก็ขอพระรานิสงส์พ้นบุญพ้นศีลพ้นทาน พ้นสังฆทานพ้นเตมนต์พระมาเทศน์ค่ำคืนนี้เนี่ย ให้ดวงจิตวิญญาณของคุณโยมแม่เนี่ยมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอันหนึ่งบุญกุศล ที่เราท่านได้ประพฤติได้ปฏิบัติกันมาตามลำดับโดยตลอดตั้งแต่วันอาบน้ำศพ จนถึงนาการบัดนี้จงสะท้อนย้อนกลับให้ท่านทั้งหลาย จงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรทั้งสี่มีอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติพิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนพ้นด้วยลาภยศสรรเสริญ ไกลทุกข์ไกลโศกไกลโรคไกลภัย อาตมาภาพขออัญเชิญพระไตรลักษณ์ เป็นฉัตรป้องให้เรืองรองเด่นสง่าเป็นราศี เจริญลาภพูนพิพัฒน์สวัสดีเจริญศรีเจริญชัยเจริญชน ขอวิงวอนเทพไทยในทุกทิศจงประสิทธิ์พรช่วยอำนวยผลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล จงเพิ่มผลทุกทิวาและราตรีอายุยังอย่างน้อยถึง100 ขวบ วันนะขวบผุดผ่องละอองสีสุขะนั้นให้สุขกายสบายดี พระมีกำลังดังกุญชรมีลูกยิ่งให้งามงอน และกระซ่อนหงายมีลูกชายให้เชื่อฟังคำสั่งสอน ประสบสุขเกษมสันนิรันดรสถาพรเป็นสุขสันต์ นิรันดร์การอาตมภาพแสดงพระธรรมเทศนามา ก็เห็นว่าพอเหมาะพอควรแก่กาลและเวลาจึงขอสมมติ ยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มี ด้วยประการฉะนี้
นะโมตัสสะ